11 เรื่องที่คุณไม่รู้เกี่ยวกับอุลตร้าแมน 80 ในปี 1980 1. ชื่อของเขา 80 มาจาก New Ultraman of the 1980 หรือก็คือปี 1980 นั่นเอง
2. พ่อของอุลตร้าแมน 80 มีชื่อว่าเรดเป็นเพื่อนของเจ้าพ่ออุลตร้าและยังมีชีวิตอยู่
3. เป็นครั้งแรกของอุลตร้าแมนที่ตัวเอกทำงาน 2 อาชีพ ครูและหน่วยพิทักษ์โลก
4. เป็นครั้งแรกของอุลตร้าแมนที่มีอุลตร้าวูแมนหรืออุลตร้าแมนที่เป็นผู้หญิงเป็นคู่หูของอุลตร้าแมน 80
5. อุลตร้าแมน 80 เป็นอุลตร้าแมนตัวแรกที่มีเขาบนหัวเป็นสีแดง
6. อุลตร้าแมน 80 มีอายุเพียง 8,000 ปี ห่างจากเมบิอุสเพียงแค่ 2,000 กว่าปี
7. อุลตร้าแมน 80 มีฉากเปิดตัวถึง 2 ฉากด้วยกัน
8. ที่จับเวลาของอุลตร้าแมน 80 มีโทนเสียงทุ้มกว่าพี่น้องอุลตร้า
9. อุลตร้าแมน 80 เป็นอุลตร้าแมนตัวแรกที่ไม่มีเสียงในการต่อสู้
10. อุลตร้าแมน 80 และอุลตร้าแมนทาโร่ร่างมนุษย์ไม่ได้ปรากฏตัวใน The Movie อุลตร้าแมนซาก้า
11. ในระหว่างการสัมภาษณ์คุณทาเคชิ ซูรุโนะหรือชินอาสึกะนักแสดงอุลตร้าแมนไดนาเขาเป็นคนชื่นชอบอุลตร้าแมน 80 เป็นอย่างมาก
อย่าลืมกดไลค์ให้กับคลิปนี้ ถ้าเกิดคลิปนี้มีคนแชร์ครบ 15,000 ล้านคนเมื่อไหร่ คุณแจ๊ดเนี่ยจะเอาเล็บขบคุณแจ๊ดไปถลุงหูดังของคุณมอส
เฮ้ย โอ้ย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 
<sighs>
ชัว